ครับ ครับ ครับตอนนี้ครูชาไทยมาวัดความดันได้เท่าไหร่ครับ เท่าไหร่
ความดันอ่ะ
เท่าไหร่
ไม่ทราบไม่ได้ดูแล้วผ่าน
ได้เท่าไหร่ครับ มาตรฐานได้ใช่ไหมครับครับเป็นไงครับครูชาไทยมาตรงนี้แต่งมานี้มาตรง
ร้อยร้อย
ตอนนี้เราอยู่กันที่โรงพยาบาลมาสเตอร์พีซนะครับวันนี้มาทำอะไร
ฉีดวัคซีนครับเข็มแรกครับ
เสื้อ ดีๆจัดดีๆรู้สึกไงมั่ง
ครับ ไม่อะไรครับเตรียมตัวมาดีครับดื่มน้ำเยอะแล้วก็พักผ่อน
อ่ะ เดินมาเดินมา รอแล้วคุณหมอว่าไงเดี๋ยวรอใช่ไหม
เรียบร้อยครับพักผ่อนเต็มที่ เดี๋ยวรอครับ
พูดดังๆรอทำอะไรเอ่ย
ก็ยื่น บัตรคิวแล้วก็
เหรอตรงไหน
บัตรประชาชน
ตรงนี้ใช่ไหม
วัดความดันครับ
ฉีดตรงนี้ใช่ไหมเดี๋ยวเขาให้คอยตรงนี้ใช่ไหม
ครับ ครับ
เดี๋ยวเพื่อนอาจารย์ถ่ายหน่อยอาจารย์อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้
ได้เลย ถ่ายเป็นคลิปหรือเป็นอะไร
คลิปมันนั่นแล้วนะถ่ายแล้วต่อเลยมา
อ๋อ อ๋อ
ครับสวัสดีครับ FC ทั้งหลายวันนี้พี่อุ๊บนะครับพาครูชาไทยมาฉีดวัคซีนนะครับเข็มแรกนะครับที่โรงพยาบาลมาสเตอร์พีซนะครับ
ครับ
ถ้าฟังจะตื่นเต้น นะ
คนไม่เยอะใช่ไหมครับวันนี้
แล้วก็คงไม่เยอะเป็นไงบรรยากาศเป็นไง
น่าจะแป๊บเดียวก็เสร็จครับ
บรรยากาศเป็นไง
โอเคครับโรงพยาบาลใหญ่มาก
ดูหรูนะแล้วดูสะอาดนะดูสวยดูสะอาดสะอ้านมากเลยเนาะ
ถ้าเข็มแรกนี่คือ รออีกครั้งเข็มที่สองอีกประมาณกี่เดือนครับ
ก็ประมาณ เท่าไหร่8 อาทิตย์
เออ
แปด
2 เดือนประมาณ2 เดือนก็มาฉีดต่อแต่ในนี้
สองเดือน
ได้รับวัคซีนแล้วก็ยังอันตรายนะก็ต้องดูแลตัวเองนะเพราะว่ามันต้องสามารถติดต่อได้ใช่ไหมอาจารย์นะใส่ได้นะอาจารย์เนาะได้
ใช่
เป็นไงตื่นเต้นเหรอ
ครับ เตรียมพร้อมมาดีครับนอนตั้งแต่3 ทุ่มนะครับ
เหรอ
แล้วก็ดื่มน้ำเยอะๆครับแล้วก็ตื่นเช้า
นะครับ จะบอกอะไรท่านผู้ชม
บอกว่าอะไร
ว่าอะไรฉีดยาอะไรกันหรือยังก็ถามไม่ได้
นี่รอฉีดอยู่เหรอ
นี่รอฉีดครับเพราะว่ายื่นบัตรเสร็จก็ วัดความดันรอฉีดครับ
ฉีด
ก็อยากให้ทุกคนมาฉีดครับเพราะว่า
ความดันปกติใช่ไหม 135
ความดันปกติครับ ครับ
เด็กๆก็อย่างเงี้ยเนาะ
เนาะเด็กๆไม่มีโรคเนาะมันแก่ตัวเราจะเหนื่อยนะครับแก่ตัวก็จะเหนื่อยหน่อยนะครับ
ไม่เหมือนพวกเราเนาะ
ครับ
เป็นไงบ้าง
เขาแบบให้อะไรไปบ้างแบบเวลาฉีดเขาแนะนำอะไรไหม
ก็ให้กินน้ำเยอะๆแล้วก็อย่าเพิ่งไปกินของมึนเมาอย่าเพิ่งไปยุ่งผู้หญิง
อันนี้ไม่เกี่ยว
<laughs> ไปยุ่งทำไมเล่า โอเคสะอาดสะอ้านดูดีนะ
ใช่
เอ้วันนี้ขอให้ทุกคนโชคดีเลขอะไรมั่งมีเลขอะไรในใจ มีเลขอะไรมั่ง
6446
เหรอ
ใช่
โอ้เขาไม่อยากจะเชื่อเธอเลยแม่นไหม
ไม่รู้ครับก็เล่นเล่นเล่นไปครับ
เหรอ
พอแบบได้ลุ้นแต่ซื้อไม่เยอะครับ
ครับ
ถ้าดวงมีก็ถูก
โอเค
ซื้อใบเดียวจบเลย
ครับงั้นก็เดี๋ยวรอฉีดเนาะโอเคนะครับได้ครับปิดคลิปนี้แต่เพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ
ครับ ครับ ครับเดี๋ยวให้ทุกคนมาฉีดกันนะครับ
ครับ โอเค